ในการแสดงครั้งนี้จัดแสดงโดยนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่สถาบันบัณฑิตพนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้ชมจะได้ชมตัวละครทั้งพระตัวละครนาง ยักษ์และก็ลิง ซึ่งมีตัวละครหลากหลายที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชม โดยเฉพาะบทบาทที่สำคัญก็คือตัวอินทรชิต และก็นางมณโฑนะครับ ก็จะได้มาดูว่าอินทรชิตนั้นต้องสอนอย่างไร โดนลูกศรพลักได้อย่างไร และวิธีการแก้ลูกศรให้ออกจากอกของตัวเองได้อย่างไร ด้วยความช่วยเหลือของแม่ ท่านผู้ชมสามารถเข้าชมการแสดงได้ฟรี มาให้กำลังใจกับนักแสดงในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 ในเวลา 18:30 น.ณ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และหลังจากการจบการแสดงแล้ว ท่านสามารถบันทึกภาพกับ ผู้แสดงพร้อมกับบรรยากาศที่สวยงามของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาชมการแสดงโขนในสวนของแม่